ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้มาที่ยะลาเลยได้มาเยี่ยมอ่าลูกศิษย์นะคุณหมอยูซูฟนะครับผมซูฟแนะนำตัวหน่อยครับเออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ หมอยูซุฟนะครับ ก็ เอ่อ เปิดคลินิกมาสองปีแล้วฮะเพิ่งครบรอบสองปีอ๋อสิวันนี้ดีใจที่อาจารย์ได้มาเยี่ยมนะฮะ
โอ้ ครับได้
จากกรุงเทพเลยนะฮะ
ใช่ได้ได้มาเยี่ยมคุยกันตลอดครับอัปเดตเทคนิคอะไรแชร์กันตลอดแล้วก็เอ่อ
ครับ ครับครับ เวลามีปัญหาก็จะปรึกษาอาจารย์ตลอดฮะเป็นที่พึ่งของลูกศิษย์
ยินดีเลยครับแต่หลังๆไม่ค่อยมีอะไรแล้วครับเดี๋ยวนี้แบบเชี่ยวชาญแล้วก็เลยแบบอยากมาแชร์เกี่ยวกับจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ในในสามจังหวัดยิ่งยิ่งโซนภาคใต้อะมันจะมีความยากในการรักษานะ
ครับ
ครับเพราะว่าหนึ่งคืออะไรอย่างมันแดดแรงมาก
ครับ
สองคือเรื่องสีผิวใช่ไหมครับเลยจะมาอ่าแชร์แชร์กับอ่าคุณหมอยูซูฟว่าคุณหมอยูซูฟมีเทคนิคในการดูแลคนไข้ที่มีปัญหาผิวอะไรต่างๆยังไงในโซนที่บอกว่าแดดก็แรง
ครับ
ผิวก็จะเป็นโทนสีเข้ม
ครับก็เอ่อก็เริ่มตั้งแต่การจริงๆที่คำถามที่อาจารย์ถามเนี่ยเป็นคำถามที่ดีมากนะครับ จริง ๆ คนภาคใต้ตอนล่างส่วนใหญ่เนี่ยผิวสีเข้มมากกว่าคนภาคอื่นนะฮะแล้วก็
จริงๆครับ
ดังนั้นการรักษาเนี่ย เอ่อจึงต้องระวังมากเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ ก็เริ่มตั้งแต่การเลือกใช้เลเซอร์นะฮะเราเรามี choice ในการรักษาเยอะนะครับ ก็ตั้งแต่เอ่อเอ่อตัว ซี โอ ทู นะครับ ซี โอ ทู แล้วก็ตัว Microneedle อาร์ เอฟ นะครับ แล้วก็ตัว Discovery Pico เอ่อแล้วก็การใช้ subcision นะฮะเราก็จะใช้ cannula อาจจะเราอาจจะใช้ blade นะครับเพื่อป้องกันการช้ำนะฮะเราจะใช้ตัวตัว ตัวที่เป็น no cord ตัวที่เป็นใบมีดเนี่ยในเคสที่จำเป็นจริง ๆ แล้วก็แต่เราก็จะแนะนำคนไข้ว่า ช่วงก่อนทำเนี่ยก็ควรเลี่ยงแดดนะครับ แล้วก็ระหว่างทำเนี่ยเราก็จะมีการระวังเรื่องการใช้พลังงานนะจะเริ่มในการใช้พลังงานที่ต่ำก่อนนะครับ แล้วก็ดู endpoint ดูจุดสิ้นสุดของการยิงเลเซอร์เนี่ยให้ให้พอประมาณนะครับ แล้วก็อาจจะหลังทำเนี่ยเราก็จะมีตัวกระตุ้น การซ่อมแซมผิวนะฮะตัวแสงสีแดงนะฮะแสงสีเหลืองช่วยเรื่องกระจ่างใสนะครับ เราจะเริ่มใช้พลังงานต่ำๆนะครับ แล้วก็เพราะตัวตัวพลังตัวเครื่องที่เรามีเนี่ยก็พลังงานสูงมากนะครับเราก็จะใช้แบบแค่เพียงพอ
ให้เหมาะ ให้เหมาะสมใช่ครับ
ให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็หลังจะแนะนำคนไข้ว่าหลังทำ วันถัดไปเนี่ยก็สามารถสามารถทากันแดดได้เลยนะครับ ช่วงที่ที่ critical เนี่ยสำคัญก็จะเป็นช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกที่อาจจะต้องเลี่ยงน้ำนะครับ แล้วก็หลังทำเราก็จะให้ยากินนะครับ แล้วก็ยาทายาทาก็จะเป็นยาแก้อักเสบ
กรณีที่รักษาพวกแบบหลุมสิวแบบรุนแรงยิงแบบเต็มที่นะครับก็จะมีการใช้แบบนี้ครับก็คล้ายๆกันนะครับคือคือตัวตัวอย่างนะของของที่พี่มีของของที่คลินิกของของคุณหมอยูซูฟเนี่ยก็มีครบมากนะจริงๆคือหลักๆคือ
ครับ
ซี โอ ทู ใช่ไหมครับที่ต้องมีอยู่แล้วนะ fractional ซี โอ ทู ซึ่ง fractional ซี โอ ทู สมัยก่อน สักสักสิบปีสักสิบห้าปีตอนพี่ train อ่ะมันยังไม่มีเครื่องอื่นเลยนะพี่ยูซูฟแล้วก็มันปัญหาคือว่าดำดำมาก
ดำ ดำ
ดำคือขนาดพี่เนี่ยตอนนั้นเนี่ยแบบยิงตัวเองนะตอนนั้นยิงอ่ะก็ยังดำอยู่อาทิตย์หนึ่งเออแล้วก็ถ้าแบบเข้มๆนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะดำแน่นอนครับดังนั้นเนี่ยการเทคนิคถ้าจะใช้นะอาจจะใช้แบบว่าเขาเรียกเอ่อ พลังงานสูงแต่ low density
ใช่
อ่าคือปรับให้มัน low density คือ density คือว่าแทนที่มันลงแบบปุ๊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 บลงมาใช่ไหมครับ
การฉีด
ก็ต้องให้มันห่างๆกันหน่อยแต่ละดอกอ่าเพื่อจะลดได้นะครับ อันถัดมาที่มีใช้กันแล้วน่าสนใจก็คือ fractional microneedle อาร์ เอฟ นะครับนี่จะเห็นเข็มเนาะซึ่งตัวนี้เนี่ย ก็ดีขึ้นมานะ ยุคถัดมาใช่ไหม
เหมาะกับหลุมลึกหลุม rolling
ลึก ใช่ แล้วก็ข้อดีคือเขาเป็น color blind color blind คือไม่จับเม็ดสีนะครับ ดังนั้นก็ไม่ค่อยมี ปัญหาไม่มีนะ
ไม่ค่อยอ่ายกเว้นในเคสที่ใช้พลังงานสูง
สูงอ่าอาจจะคือไม่จะบอกว่าไม่มีก็ไม่ได้
ใช่ใช่
เพราะว่าทุกทุกหัตถการมีโอกาสที่จะเกิด
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ได้ก็ต้องระวังนะครับแต่ว่าเนี่ย
ใช่ครับ
อาร์ เอฟ เนี่ยค่อนข้าง safe กว่าถ้าเทียบแล้วนะ เนี่ย safe กว่าเยอะอ่า นะครับตัว อาร์ เอฟ นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ดูตัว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 ไฮโซนะของ e l o d a นะครับเป็นบริษัทชั้นนำของเกาหลี
ไอรูดา เกาหลีใช่
หมอไปดูงานมาแล้วนะครับ ตัวนี้เครื่องเครื่องนี้ดีเลย เป็นเครื่องเครื่องเครื่องที่ ซี โอ ทู ที่ดีเลยครับไฮโซเหมือนกันนะครับ แล้วก็ก็ใช้พี่ก็มีของพี่จะใช้เป็น Infini
ครับ
แล้วตอนหลังก็เคยใช้ Sextet Duo แล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น Sylfirm เออ Sylfirm ก็ดีดีดีทุกตัว
ครับ
แต่ว่าตัวเนี้ยก็ดีแล้วนะ Sylfirm ที่พี่เลือกใช้เพราะอะไรป่ะมันได้ฝ้า เออเดี๋ยวไว้แชร์กันเดี๋ยวถ้ายูซูฟขึ้นไปเดี๋ยวเราไปไปดูกัน
ครับ
แล้วอีกอันหนึ่งที่พี่ว่ายูซูฟน่าจะมีเทคนิคการใช้คือตัว Discovery Pico Second Laser แล้วก็มาถึงตัวพระเอกนะครับผมของเราที่เอ่อหลายๆหลายๆท่านคงรู้จักอยู่แล้วไอ้ตัวเครื่อง
Discovery People
Discovery Picosecond Laser นะครับ ก็ นี่เนี่ยคือจะบอกว่าเป็นเครื่องแรกในโซน สามจังหวัดเลยนะครับ
ครับจังหวัด
เลยมาเยี่ยมเลยนะครับ ผมเราอยากมาคือที่เขาก็จะมีหลาย handpiece นะ แต่ที่ถ้าเราหลุมสิวก็จะใช้แปดแต่ของคุณหมอยูซุฟเนี่ยจะจะจะมีสีแตกต่างกับหมอของหมอจะเป็นหกนะครับของคุณหมอยูซุฟจะเป็น spot size full beam นะ
เจ็ดจุดห้า
แต่ว่าจะเป็น เจ็ดจุดห้า นะครับไอ้ตัวกลมๆของเขาจะเป็น full beam นะครับแต่อันหนึ่งที่หมอมีก็จะเป็น spot size เก้า fractional สำหรับพวกเม็ดสีตื้นๆแต่แค่นี้ก็ก็คิดว่าครบมากๆแล้วนะครับผมอ่าคุณหมอยูซุฟปกติถ้ายิงรักษาหลุมสิวคุณหมอยูซุฟมีเทคนิคไงบ้างสำหรับการใช้ตัว
ครับ
Discovery
ก็ตัว คือถ้าเป็นตัว Pico Smooth ใช่ไหมส่วนใหญ่เราก็จะยิงลดรอยให้ด้วยก็จะเป็นตัว ตัวตัว Full Beam นะครับ ตัว Full Beam เจ็ดจุดห้า
Full beam อ่า
นะครับยิงลดรอยแล้วก็ถ้ามีรอยแดง
ที่เขาเรียกว่า Pico Toning อะไรนี้ใช่ไหมครับอ่า
ใช่ครับ Pico Toning ครับ
Pico Toning ก็ใช้ตัวนี้
ถ้ามีรอยแดงอาจจะใช้ตัว เจ็ดจุดห้า แล้วก็ยิงโหมด พี ที นะครับ
อ่า photothermal คล้ายๆกับกองเพาส์ลบรอยแดง
นะยิงยิงรอยแดง ครับแล้วก็หลังจากนั้นพอยิงรอยดำรอยแดงเสร็จแล้วก็จะเริ่มยิงหลุม
อ่า
ยิงหลุมก็จะเป็นตัวหัว fractional นะฮะตัว แปด มิลเราจะเริ่มพลังงานประมาณ ศูนย์จุดสี่ นะครับประมาณ
อ่า
พลังงานที่กระตุ้น แอล ไอ โอ บี นะครับแล้วก็แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มเราจะยิงเบาก่อนแล้วก็ ยิงหนักหลังจากนั้นนะฮะ
ครับก็คือเป็นถ้าถ้าทุกคุณคุ้นกันทั่วไปก็คือ Pico Smooth กับ Pico Scar ใช่ไหมครับ
ครับ
toning กับ Pico Toning อะไรเนี้ย Pico Bright ประมาณเนี้ยก็แล้วแต่ชื่อใช่ไหมแล้วก็เอ่อศูนย์จุดสี่
ครับครับ ครับ
จริงๆเนี่ยก็เจ็บแล้วนะ
ครับ
แรงก็เลือดละครับถ้าเครื่องนี้นะแล้วถ้าเพิ่มแบบเป็น Pico Scar เนี่ยก็จะเลือดสาดที่แบบยิงเลือดสาดนะครับก็ก็เป็นเครื่องที่ประสิทธิภาพดีนะพลังงานดี
ครับ พลังงานดีฮะ
พลังงานถึงอ่ะพูดตรงๆนะพูดง่ายๆเลยนะครับแล้วจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือของพี่เนี่ย ของพี่อาจจะแบบว่าคนไข้ก็จะมีสีเข้มผิวเข้มบ้างแต่ก็มาน่าจะน้อยกว่า
ครับ
คุณหมอยูซูฟของพี่ไม่ค่อยมีรอยดำนะ
ครับ
คุณหมอยูซูฟมีปัญหาไหม
ของผมถ้าเคสปัญหาที่ใช้เนี่ยเอ่อเคสที่ใช้พลังงานเยอะจะมี
รอยเข้ม
persistent redness
อ๋อ
เฉยๆนะฮะเฉยๆอ่า
แต่แต่ไม่ถึงกับ
ไม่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 ถึงไม่ถึงขนาดแต่ส่วนใหญ่จริงๆรอยแดงหลังเลเซอร์เนี่ยจะรักษาง่ายกว่ารอยดำ
พี ไอเอช อะไรนี้ใช่ไหม
พวกนี้ก็อาจจะแค่ยิงเส้นเลเซอร์ที่จับกับเส้นเลือดทายาอะไรพวกนี้จะง่ายกว่าคนไข้จะไม่ค่อยกังวลแต่ถ้าแต่ถ้ายิงแล้วมีรอยดำจริงๆจะปวดหัวกว่านะครับ
ครับ ถูกต้องกดทั้งทั้งหมอและคนไข้
ครับครับ
นะครับซึ่งซึ่งเป็นที่น่าสนใจคือว่าคือพี่ก็จะใช้พลังงานสายโหดอาจจะโหดกว่าของคุณหมอยูซูฟด้วยซ้ำไปก็ไม่ค่อยเจอปัญหาเรื่องของรอยดำแต่รอยแดงนี่พี่ก็จะบอกคนไข้เลยว่าเอ่อถ้าถ้าให้ดีนะพักคือพักได้สักหนึ่งอาทิตย์ไม่ไม่ไม่มีไปงานแต่งงานอะไรที่ต้องสวยๆ
ครับ ครับครับ ครับ
ก็ก็ก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับรอยรอยดำเนี่ยหลังเลเซอร์เนี่ยถ้าเป็นกลุ่มของพวก ซี โอ ทู นะครับอาจจะเยอะกว่านะครับโดยเฉพาะคนสีผิวสีเข้มดังนั้นเนี่ยหลังๆเนี่ยเขาก็เลย shift มาเป็นกลุ่มของ อาร์ เอฟ
ใช่
เนาะกับกับตัว Pico ซะมากกว่าในสองตัวนี้แหละที่เราใช้กันเยอะนะครับอืมก็วันนี้ก็เลยมาแชร์กันเกี่ยวกับว่าสรุปว่าจริงๆเนี่ย การรักษาคนไข้ที่มีผิวสีเข้มเนี่ยก็รักษาได้แต่ต้อง ระวังแล้วก็มีเทคนิคในการรักษานะครับแล้วก็เครื่องมือส่วนมาก ซี โอ ทู สามารถใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับแต่ต้องระวังมากๆก็มีโอกาสดำอาจจะต้องคุยกับคนไข้ก่อนแต่ที่คุณหมอยูซุฟใช้ก็คือจะเป็นกลุ่มของ อาร์ เอฟ กับนี่ใช่ไหมครับใช้เครื่องไหนมากกัน
เออแล้วแล้วแต่หลุมถ้าหลุมลึกจะไป อาร์ เอฟ เป็นหลัก
ถูกต้อง
แต่ถ้าหลุมหลุมตื้นจะพิกตัว Pico จะดีกว่าตัวตัว Discovery จะดีกว่า
เคยใช้ combine
มีครับมี
ไหมใช่ไหม
จะเป็นเคสเนี้ยเคสลูกค้าจากโซล่า
อ๋อ ครับก็คือใช้ อาร์ เอฟ บวก Pico
ครับครับ
เหมือนกันเลยหมอก็ใช้เหมือนกันแล้วก็จะต้องต้องแปะชานานนิดนึงแต่ก็ได้ผลดีนะครับแล้วก็ Subcision ล่ะคุณหมอยูซุฟทำในเคสไหนบ้าง
Subcision ส่วนใหญ่จะเป็นเคสส่วนใหญ่เลยจะเป็นเคสที่เป็นหลุมแบบ rolling อะหลุมแบบคลื่นนะฮะอ่าแล้วก็จะ
อ่า
เราจะเลาะ
คอนเทนต์
เลาะเราก็จะใช้เข็มทู่นะครับเพื่อลดการช้ำนะฮะแต่ถ้าแต่ถ้าเข็มแต่ถ้าในเคสที่แบบผังผืดมันไม่ไม่หลุดไม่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 ขาดเนี่ยเราก็จะใช้เข็มแหลมอันนี้เป็นเคสที่จำเป็นอาจจะช้ำนิดนึงแต่เราจะบอกคนไข้นะครับ
จริง นี่เป็น concept ที่ดีมากครับเพราะว่าของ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 พี่ก็จะเหมือนกันคือว่า พี่ใช้หลายอุปกรณ์
ครับ
เพราะถ้าเหนียวเหนียวจริงๆเนี่ยเข็มงอเลย
ใช่เอาไม่อยู่
ซึ่ง cannula เนี่ย
เอาไม่อยู่ไม่ไม่มีทาง
งอเลยครับ ไม่มีทางดังนั้นจริงๆเรียกว่าวัตถุประสงค์เนี่ยถ้าเหนียวมากอาจจะต้องใช้เข็มแบบ
ไม่มีทาง
sharp needle
ใช่ใช่เลยตัดเลยตัดชึบ
ให้มันตัดไปก่อนแล้วก็ตามด้วย cannula อีกทีเพราะมันจะตัดแล้ว
แคนิลาใช่
cannula มันจะมีข้อดีเขาจะ flexible ตามตามโค้งอะไรแบบนี้ครับซึ่งจริงๆเนี่ยจริงๆ
ครับ ครับ
concept รักษา subcision ตัดพังผืด
ใช่ครับ
ตัดให้ขาด
ตัดให้ขาด
กี่ชั้นกี่ชั้นมันก็แต่นี้มันมีห้าชั้นสิบชั้นซึ่งจริงๆมันคือ
ต้อง ใช่
มันคือมันตัดให้ขาดใช่ไหมมันต้อง
ครับครับ
release
ประเด็นแค่นั้น
คือคือของของพี่ยูซุปกับของของพี่น่าจะคล้ายๆกันคือ
มัน
จะพยายามไม่ไม่เกินหนึ่งถึงสองครั้งสำหรับคนไข้ใช่ครับคือต้องพยายามเคลียร์ให้เสร็จ
ใช่ใช่ ควรเกิดใช่เพราะคนไข้เจ็บครับแล้วก็จริงเราทำใช่เรื่องช้ำบวมเอ่อช้ำบวมจะเยอะแต่แต่โดยรวมก็คือเราก็จะบอกคนไข้ว่าถ้าเลาะพังผืดเนี่ยถ้า
downtime
ทำถูกวิธีก็จะดีขึ้นเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างค่อนข้างดีขึ้นเยอะครับบางคนเลาะเสร็จก็คือหายไปเลยก็คือเขาเพราะเขาหน้าเขาดีขึ้นเยอะแล้วก็แทบจะไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม
ใช่ คือจริงใช่ ใช่ใช่
อ่า
คือจุดหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดมีพังผืดเนี่ยการตัดพังผืดเนี่ยมันจะเป็นอีก step เลยนะครับเพราะว่าเพราะพังผืดมันรั้งอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับการที่เรายิงเลเซอร์มันกระตุ้นจากข้างบน
ครับ ใช่ฮะ
มันก็จะได้ระดับหนึ่งนะยี่สิบสามสิบแต่พอตัดพังผืด
ใช่ ใช่ใช่คน
อีกเลเวลเลย
คนไข้จะดีขึ้นเยอะ
ใช่ถ้านอนนั้นนะพี่ก็จะจัดพลังจัดเต็ม อาร์ เอฟ บวก Pico เพราะคนไข้ก็คือชาอยู่แล้วไง
ครับครับ
แล้วก็พักหน้ายังไงก็ต้องพักหน้าอยู่แล้ว
ครับครับ
ก็บอกคนไข้เลยเฮ้ยถ้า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 เติมมาสับนะขอเผื่อพักนิดนึงนานขึ้นอีกหน่อยจะได้แบบได้เต็มที่นะครับผมวันนี้ก็มาแชร์นะครับกับคุณหมอยูซูฟนะเกี่ยวกับเทคนิคการรักษาหลุมสิวซึ่งเป็น condition ในกลุ่มที่ยากนิดนึงคือผิวสีเข้มนะครับก็เราก็ใช้นวัตกรรมที่ใหม่ขึ้นประสิทธิภาพก็ดีขึ้นการดูแลหลัง เทคนิคการยิงก็สำคัญใช่ไหม
ครับ ครับครับ
พี่พี่ยูซูฟก็ใช้เทคนิคหลายอย่างเหมือนกันนะครับก็มีการแชร์กันอยู่ตลอดแล้วก็การดูแลหลังทำนะครับกันดงกันแดดต้องใช้ต้องใช้มากๆเลยนะครับกันแดดแล้วก็ ถ้าใครอยู่แถวโซนเนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่ต้องขึ้นถ้าขึ้นไปกรุงเทพลำบากไม่เป็นไรนะถ้าจะมาเครื่อง Discovery Pico เนี่ยผมว่ามาให้คุณหมอยูซูฟดูแลได้นะครับผมยินดีครับคุณหมอคุณหมอยิงละเอียดแน่นอนนะครับนะครับแล้วเครื่องก็เครื่องเครื่องใหม่นะครับแล้วก็มีว่าจะทำ อาร์ เอฟ ก็มีนะครับคือจะบอกว่า อาร์ เอฟ เนี่ยเป็น อาร์ เอฟ ที่ดีนะมันเป็นของบริษัท Uroda Uroda คือบริษัทที่ผลิตพวก Secret อาร์ เอฟ เอ่อ Secret Duo นะครับแล้วเขาก็จะเป็นญาติๆกับบริษัทที่ผลิตเครื่องที่หมอใช้อยู่คือตัว Sylfirm X Plus นะครับอันนี้หลุมสิวใช้ดีเลยแต่เจ็บนะ ใครบอกว่า อาร์ เอฟ ไม่เจ็บไม่จริงอ่ามันจะรู้สึกจืดแล้วปล่อยพลังงานลึกๆครับผมนะครับวันนี้ก็มาแชร์กันนะครับยินดีมากเลยที่เจอยูโซสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คิดถึง
โอ้ตัวอย่างคนไข้นะครับผม ก็จะมีความยากอะไรคือตรงนี้เห็นไหมครับนี่เป็นไฟ fibrosis เลยนะครับขออนุญาตดูนะครับ เนี่ยพอจับลงไปแล้วมันจะเป็นพังผืดรั้งแต่ดูแล้วคือได้รับการตัดพังผืดไปแล้วล่ะเพราะว่า เนี่ยยังยังมีรั้งยังอยู่ใช่ไหมครับ นะตรงนี้จะเป็นจุดที่รั้งเลย anchoring fibrosis เลยนะครับพอเนี่ยพอดึงออกมันจะดีเห็นไหมเส้นขาวๆเนี่ยเป็นตัวยากเลย ยิ้มสุดๆหน่อยได้ไหมครับนะพอยิ้มปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นแนวไปตามกับกล้ามเนื้อครับ แต่แต่พอจับดูแล้วจะรู้แหละว่าได้รับการตัดพังผืดไประดับหนึ่งแล้วนะครับ เลยเลยรู้ละดังนั้นในคราวนี้เนี่ย มันจะเป็นการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่ดีขึ้นโดยจากบนบนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคนไข้เหมือนจะมีฝ้าด้วยไหมครับ อืมใช่ไหมครับไม่ใช่ใช่ครับขออนุญาตนะครับผมนี่ต้องต้องระวังเลยใช่ไหมเนี่ยจะเป็นความยากของการรักษาหลุมสิวขออนุญาตนะครับแล้วก็จะมีอะไรก็จะมีเส้นเลือดขยายบริเวณเนี้ยครับ ดังนั้นอย่าลืมกันแดดเยอะๆเลยนะครับ จะช่วยมากเลยนะครับ เนี่ย จะเป็น rolling ไหมผมพอพี่ดูฝั่ง fibrosis ตรงเนี้ยแต่แต่แต่จับรู้ละว่าเหมือนจะได้รับการ subcision ก่อนหน้านี้น่าจะแข็งเหนียวรั้งพอดีเลย
รายการรายแดงครับ ก็จะใช้หัวหัว ทู บี ครับ
ซุปจะใช้เทคนิคคือเอ่อเป็น photothermal photothermal mode นะครับ photothermal ของเครื่องนี้คือเขาจะใช้ความยาวเขาวิดที่ ยาวขึ้นมันจะได้ตัดกับเส้นเลือดได้ดีนะครับ ครับตอนนี้ก็จะใช้ spot size ใหญ่ขึ้นนะครับ เจ็ดจุดห้าสีส้มเนี่ยนะครับ ในการที่จะ target รอยดำนะครับ ยิงละเอียดจริงๆบอกเลยนะครับ เหมือนว่า spot size ใหญ่มันลงได้ลึกกว่านะครับ spot size เล็กก็จะลงได้ตื้นกว่า แต่ก็จะเป็นโหมดโทนนิ่งเหมือนกันก็ขึ้นอยู่กับการเลือกใช้ซึ่งซึ่งเองต้องชื่นชมว่ายิงละเอียดมากจริงๆ จะเป็นการยิงหลุมต่อนะครับผม จะใช้เป็น spot size เอ่อจะเป็น handpiece นี้สีดำนะครับแปดมิลลิเมตร สุดฮิตนี่เองนะครับ ผมว่าจะเป็นเลนส์ micro lens array อันนี้จะเสียงดังนิดนึงต้องเปิดลมเย็นด้วยนะครับ ลักษณะคุณหมอยูซูจะใช้เป็น Pico Smooth ใช่ไหมครับแล้วก็ขับพลังงานระดับกลางๆก่อนทั่วๆหน้าก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับ เทคนิคหนึ่งที่ช่วยมากๆเลยครับ แล้วก็ได้ประสิทธิภาพดีแล้วก็ไม่เจ็บตัวคือดึงผิวให้เยอะที่สุด ถ้าเป็นไปได้ช่วยๆแต่ต้องช่วยก่อนดึงให้เยอะที่สุดกินนั่นเองนะครับ ขอบคุณมากครับ คุณหมอยูซูก็จะโฟกัสบริเวณที่เป็นหลุม หนักๆก่อนสักพักจะเริ่มเห็นเป็น เลือดออกนะครับ เป็นจากเขาเรียกว่า laser induced optical breakdown นะครับมันจะเป็นจุดในผิวก่อน แล้วถ้าเกิดพลังงานสูงขึ้นก็จะทำให้เกิด coagulation ทำให้เกิดเป็น อาจจะมีเลือด pinpoint bleeding ได้นะครับ ข้อดีของเขาคือมันไม่ใช่ thermal อ่ะมันไม่ใช่ความร้อนมันจะไม่ค่อยดำ เพราะคุณหมอยูซูฟจะยิงละเอียดมากเลยนะครับคือคุณหมอยูซูฟจะมีแบบ stack ตรงบริเวณที่เป็น fibrosis ที่เป็นขาวๆนะครับแล้วก็จะจะเน้นประมาณ สี่ห้า stack ใช่ไหมครับตึ๊ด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 แล้วก็ตรงบริเวณทั่วไปครับรูปคอลลาเจนด้วย นะครับแล้วก็จะเป็นใช้พวก scar นะครับซึ่งพลังงานจะสูงขึ้นนะครับเส้นกราฟนะครับจุดที่มีปัญหา นี่คือเจ็ดสุดแล้ว นี่จะเป็น pico scar นะครับจะเห็นว่าจะเป็นเริ่มมี pinpoint bleeding แล้วนะครับ ก็คุณหมอยูซุฟก็ยิงไปครบทั้งหมดเลยมีอะไรบ้างนะครับหมอยูซุฟยิงไป
รอยดำรอยแดงครับแล้วก็ยิง
เป็น pico thermal กับ
แล้วก็
pico toning
แล้วก็โทนิ่งครับแล้วก็มียิงหลุมนะฮะก็จะใช้พลังงาน
อ่า
ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดสี่ห้า กับพลังงานแปดนะ ศูนย์จุดแปด
ศูนย์จุดแปด นะครับ
ครับ
ก็ครบประมาณ สี่ถึงห้า โหมดเลยซึ่งยิงเยอะมากเลยครับเกือบ สี่พัน กว่ากว่าช็อตเลยนะครับผมก็ ไม่ต้องห่วงเลยครับดูดูแล้ว ดีดีเลยเต็มเต็มแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวต่อไปคุณหมอยูซุฟก็จะใช้เทคนิคคือ fractional อาร์ เอฟ microneedle ตัว Secret Flexis Duo Flexis Duo เป็นชื่อรุ่นใช่ป่ะแต่ Duo ของเขาคือ มันคือ Secret อาร์ เอฟ นี่ Secret อาร์ เอฟ นะครับซึ่งมันคุณหมอยูซุฟจะใช้โหมดของ อาร์ เอฟ นะครับผม
ในการรักษาหลุมลึกนะครับ
ถูกต้อง
ก็เดี๋ยวจะเริ่มพลังงาน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ความลึกอยู่ที่หนึ่งมิล
หนึ่งมิลกำลังดีครับไม่ไม่ไม่ลึกครับเทคนิคสองอย่างละนะครับสุดยอดมาก เรียกว่ายิง ครบละเอียดจัดเต็มนะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวคนไข้จะเห็นผลดีเลยล่ะ
ครับหมอก็ได้มีโอกาสมาที่ สาม จังหวัดนะครับผมมาที่จังหวัดยะลาก็เลยมีโอกาสได้มาเยี่ยมคุณหมอยูซูฟซึ่งเป็นลูกศิษย์นะครับผมซึ่งคุณหมอเปิดคลินิกอยู่ ซึ่งจุดเด่นเลยนะ หมอแนะนำเลยว่ามีเครื่อง Discovery Picosecond Laser นะครับซึ่งเป็นเครื่องแรกของเรียกว่าโซนจังหวัด หมอไม่แน่ใจว่าลงจากหาดใหญ่มามีเครื่องอื่นด้วยไหมที่อื่นด้วยไหมนะครับใครที่อยากทำ Discovery Picosecond Laser ก็เป็น choice ที่น่าสนใจเลยนะครับ โดยเฉพาะคนที่คืออยู่ทางทางภาคใต้เนี่ยมันเดินทางไปกรุงเทพลำบากนะครับ เครื่องแท้แน่นอนนะครับ หมอก็มีโอกาสแชร์เทคนิคอะไรต่างๆนะครับแล้วอันที่ สอง คือมี อาร์ เอฟ ที่ดีมากตัวหนึ่งเลยนะครับ คือตัว Secret อาร์ เอฟ อะนะครับ แต่มันจะมาเครื่องกับตัว ซี โอ ทู Fractional ซี โอ ทู ก็คือเรียกว่า Flexis Duo ประมาณนี้นะครับ แต่ก็คือเป็นเครื่องที่ดีมากเครื่องหนึ่งนะครับดังนั้นใครจะรักษาหลุมสิวด้วยจะไม่ว่าจะเป็น Discovery Pico หรือว่า อาร์ เอฟ Microneedle เป็นระดับ top ๆนะอ่า Secret อาร์ เอฟ อะนะครับผมลอง search ได้นะครับ เป็นตัวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ นอกจากนี้ก็คือยัง คุณหมอก็จะมีใช้เทคนิคพวกเอ่อ subcision นะครับ ก็จะใช้เป็นพวก cannula subcision เหมือนกันนะครับ ก็มาทักทายมาแชร์เทคนิคต่างๆ กับคุณหมอยูซูฟนะครับ คลินิกคุณหมอจะชื่อ Medina Clinic นะครับ อยู่ที่เอ่อยะลานะครับ ลอง search Google ได้เลยนะครับ Medina Clinic เอ่อยะลานะครับ ผมก็เอ่อมาแชร์เทคนิคนะครับ ได้มาเยี่ยมเยียนเอ่อลูกศิษย์ด้วยนะครับผมก็เอ่อใครมีข้อสงสัยปรึกษา ถ้าอยู่ทางโซนภาคใต้ลองทักไปที่ Medina Clinic ได้นะครับหากใครมีข้อสงสัยปรึกษาได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ